เอไม่ต้องพูดทำเพลงมาเพื่อกันจอ เฮ้ยมานี่เลย โอ้ยฉันเข้าไปโอ้ย โอ้ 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 ฮ่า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 เอ้ยเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวคนนี้นะเฮ้ยจะไม่ไหวแล้วนะ ว้า โอ้ไม่ฉันมาช้าไป นายนายมาช้าไปแต่ นายก็เป็นผู้หัวหน้าได้เหรอ หืม โอเคพวกเรา ทางนั้นนะ ไปทางซ้าย รอด้วยนายรอด้วยรอด้วย โอ้ จบไม่สวยเลย เอ้ยโอ้โอ้ เออเออไอ้ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเลเซอร์สิบสองชั้นเป็นไร อืมถอดหัวแม่งเลยเออ อ้าช่วยคอยเด นี่แน่นี่แน่นี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่า เออไปเลยลูกพ่อ เออเออเออยังไม่อีกยังไม่ อีกอืม คนภาคเสียงของคอยอ่ะ โคตรง่ายไง อืมอืม เออ อ่า จะควบคุม โปงาน เออเป็นไงพวกนาย โคตรเก่งเลยเหรอ โอ้ยปล่อยสักโอ้ย แก แก หนึ่งต่อหนึ่งปะล่ะ ไม่อ่ะหนึ่งต่อหนึ่งไม่เอาต้องหนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสองแล้วไงเอ้ยเงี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 ้ย จิ๊บไก่แล้ว โคตรเก่งเลยพี่ ไม่เป็นไร โอ้ยเซ็นเซอร์เสียงแล้วสกิปปี้อะไรเล่นอ่ะ จะใส่เสียงลิขสิทธิ์ ตรงนั้นอ่ะ ไม่ งั้นนายรอดูจากตรงนี้ได้เลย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  อ่ะ สกิปปี้เอ๊ะอะเอ๊ะเอ๊ะ เออ อ้าว อ้าว กดง่ายเลยอืม อืมจีแมนงั้นเหรอ อืม โอเค เออ สกิปปี้สกิปปี้ เดี๋ยวคนอื่นได้ยินว่า อืม มาได้เลยพวกนาย เดี๋ยวนายทำอย่างนั้นได้ไงอ่ะ โอ้โห เตรียมเลย เฮ้ยเดี๋ยวนอก่อน ฉันเปรี้ยวโว้ยไอ้เปรี้ยว แกนี่มันเปรี้ยวจริงๆคิริโตะ ดอ yes yes ดำดำดำ yes yes อืมอืม อืมรอก่อนนะ ไปแล้วนะไม่ทำไมนะเดี๋ยวฉันดูก่อนเออ ระวัง เออ โอเคนะระวังนะคิริโตะเฮ้ยเดี๋ยว มีคนบุกลุก ตรงไหนวะเออ อ่ะอ่ะแกนี่เอง ดอบดอบโด yes เฮ้ยเฮ้ยของสำคัญ เฮ้ยหนีกันเลยคิริโตะ โอ้ย เออ jetpack หลุดไปเลย เออเออขวางทางเว้ยโอ้ยอืมเออ สักได้ทักทีเหรอ คิริโตะพอดี เอาไป ขอโทษจ้า ไม่เป็นไร ฉันจะไว้อะไรให้นายนายไม่ต้องไปทำงานแล้วนะคิริโตะ เออก็ได้ ฟอร์ลาคาเมล่าแมน อย่าทำน้ำขาตากระป่ายบินแล้วมันเกี่ยวอะไรกับซีรีส์ Skibidi Toilet วะ Skibidi ท็อปท็อป yes yes เออไอ้แก เอ้ยอย่าเออ เฮ้ยนี่แน่เออ ฟอพังเจอเอ้ยฟอร์ลาคาเมล่าแมนอันนั้นมันฉันนี่เนี่ย Skibidi Toilet สีนะอ้าโอ้ยจับของคุณสั้นเหรอเออ แพงดีนะ อ่า อืมอะไรเนี่ย อืมอืม โอ้ โอ้ น่าจะสนุกนะพวกนายมาก แมวแมวแมว เฮ้ย สวัสดีบีดอก ไอ้ เออเออเออ เออเออ เออ เออโหโคตรรุนแรงปิดชักโอ้มันปล่อยออกมาหมดเลยอ่ะ อ๋อไปไปไป อืมอืม นี่อืมถือไว้ อ๋อ ไมเคิลแจ็คสัน ดู พวกเราโชคดีมากเลยนะใช่ป่ะใช่ป่ะโคตรโชคดีเลยว้าวอู้ ไปเร็วนายเร็ว เออเออเออ เดี๋ยวรอเขาก่อน เออเออเออ โอ้ขอบคุณมาก เออเออไม่รอเขาก่อนวะ ถ้าฉันไม่ทำงั้นพวกนายไม่เหลือสักคนแล้วก็ตายไปหมดแล้ว ฟ้าก็โอ้ โอเคต่อไป อี พี เจ็ดสิบอยู่ไหนวะ โอ้อันนี้ part สองก่อน เฮ้ย ทำไมไม่ให้ผมดูต่อ เออมันหยาบ ไอ้อ้า อืมมาเก็ตแล้วลูกเพ่เออ เจ็ตแพ็กใหม่ว้าว โอ้โคตรงอยงาม ฮะ ขอบคุณ อ่า มึงจะเหลือฮะ อ๋อให้ผมบ้างสิครับ ไม่ต้องไม่ต้อง อืม เอ้ยไปเลยโว้ย โอ้โห ห่วงนายกับผมอ๋อ ฮะเอ้ยเอ้ย เลยมาตีพวก เอาไป เออ พร้อมแล้วพวกนาย อืมอยู่ไหนกันหมด อ้าวว่าไฟสีฟ้า นี่เนี่ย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 เฮ้ยทำไม่ได้กระเด็นแล้วค่อย อืม อืมตายหมดเลยเออ อืม เยอะ สกิปไปดูตบตบเอออู้ อ่าเออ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  ปืนนี้โคตรโหดเลยอือ เฮ้ยมันมาแล้วสินะ เฮ้ยเออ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  เอ้ย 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 โอ้ย มันมาแล้วพวกนายเอ้ย ไม่เป็นไรเลยเหรอ โอ้จีบกาย ไม่เป็นไรจ้ะนายนั่นแหละต้องเป็นไรเหรอ พออยากมาเร็ว แก นี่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 เฮ้ยยังไม่ได้ อืม เออ เอออ้าควายตายแล้วเอ้ย สวัสดี เฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้เอ้ยเชฟผมก่อนเดี๋ยวเนียน โอเคถึงเวลาแล้ว เอ้ยถึงเวลาแล้วเหรอ ว้าวนี่แหละพลังที่ฉันต้องการ เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่เออ โอ้ เออแกเอาปืนฉันไปแล้วนะ นี่แน่ นี่แน่ อืมมาโคตรเยอะเลยเออ อืม นายนี่ชอบใช้พลังหมดเร็วจริงแต่ว่าเออให้สิบสิบสิบ แปลกดีแล้วมาเต้นรำกันเถอะไม่ได้เจอกันนานเลยตั้งล้านอีพี โอเค รู้แล้วเว้ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ออกออกออกไปเอ้ย แกฟิวเหรอ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ พวกแกทั้งหมดจะต้องตุยเย่ ไอ้ อือ อือเอ้ย ไปเลย ดีนะไม่โดนหน้าจอ แกโคตรเฟี้ยวเลย มาแล้วเหรอสาวๆตามพี่มาน้องๆไม่เจอสาวไม่ได้เลยนะ แกได้มาเจอสาวไม่ได้เลยนะเขาไม่ได้เอาก็เขามันสวยเออ เขาจะมาช่วยพวกเราแล้วเย่เว้ย ขอให้ไฟดับ อ้าวเฮ้ยแล้วแกจะบอกขอให้ไฟดับทำไม อืม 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 สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอภาษา